สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook Fanpage ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายแบกเมืองขุขันธ์ คลิปนี้พามาดูรถแต่งนะครับ หกล้อศรีสะเกษโซนกรุงเทพนะครับ ดัมจาก อู เค พี บุรีรัมย์มาดูอะไรแต่งชิ้นละเท่าไหร่นะถังน้ำมันงานไทยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันบาท ชุบโครเมียมนะครับกระทะล้ออลูมิเนียมนะครับ เป็นกระทะอลูมิเนียม สามพันห้าร้อย บาทครับ กระทะล้อขอบ สิบเจ็ดจุดห้า ใช้ยางดีสโตน เก้าจุดห้า ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า ครับเป็นเรเดียนดัมขนาด หก ตัน เป็นสีเอฟเฟกต์จาก โอ เค พี บุรีรัมย์นะครับ ดูหัวเก๋งสวยมุมนี้ดูฝั่งนี้กันบ้างครับ กล่องประแจ กล่องเก็บสัมภาระของ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับ นี่เลย บังโคลนนะครับ เป็นสเตนเลสแท้ เป็นงานช่างแจ็คแก๊ปซิ่งนะครับ สเตนเลสปัดเงา ยังไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าล้างก็จะ จะสวยกว่านี้อยู่ครับ เป็นเครื่อง เจ โอ แปด อี เกียร์เร็วครับ เฟืองเร็ว สิบเอ็ดสี่ศูนย์ สำหรับเฟืองท้ายนะครับ
โอ้ บ้านะ
เสื้อกรอง
เตียวได้เตียวมันมันเก่ง
สามพันห้าร้อย บาท งานช่างตะนะครับ จากอู่น้อยการช่างครับ ไฟห้าชั้นนะครับ รวมค่าช่าง หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สเต็ปไฟซิ่ง ขากระจก เป็นงานไทยนะครับ จากร้าน พี ซี วาย นครปฐม
แล้วเราก็บ้านเราได้เรื่องยา
จกนาซานะครับ
สักวันเขาจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดัง
บานละ
ในเมืองไทยครับ
ร้อยสิบ
ตอนนี้เขากำลังรีวิวรถอยู่ครับ
ดูเครื่องกันดีกว่าครับ เครื่องโคตรใหญ่เลยครับ เจ โอ แปด อี สองร้อยสี่สิบแรงม้า ดูฝั่งนี้นะ นี่ครับเสื้อกองดูชัดๆเลยครับ อย่างสุดนะครับ เครื่องใหญ่มาก มีกันโคลงให้ด้วยนะครับ เบาะโหลดนะครับ นี่ครับข้างในก้าวอะไรแต่งนะครับ เบาะโหลด เบาะโหลด
ดังเสียงกุญแจอีก
บันไดเป็นงานไทยนะครับ ของ พี ซี วาย นครปฐม คู่ละ พันห้าร้อย ครับ
แปดพันห้า
ตัวนี้ แคป สองข้าง แปดพันห้าร้อย ครับ เป็นคู่ ข้างล่างนี้เป็นงานเดิมญี่ปุ่นนะครับ มากับรถ กันชนญี่ปุ่นแท้ครับ
กระจังแท้แก้มแท้
นี่ก็แท้ญี่ปุ่นเหมือนกันครับ จังแท้ญี่ปุ่นนะครับ โครเมียม เลด ดูภายในด้วยครับ
ภายในเดิมๆ
ภายในเดิมเลยนะครับ ภายใน เดิมกับเป็นเบาะ ดูจากเบาะก็ เดิมๆครับ เบาะกำมะหยี่ ฟังเสียงเครื่องนะ ฟังเสียงเครื่องนะครับ โอ้ยดับเลย
ไม่มีพอแบบ
ฮะ
มันไปคนนี้ เราเองก็ ดัน ไม่หรอก
เป็นไงครับ เสียงโบร้องยังหวาน เสี่ยแนมจัดให้ครับ เจ้าของรถ รถทีมงานศรีสะเกษ
กำลังมา เลย
นี่ครับ
วันนี้แหละตอนเย็นเนี่ยเราเอาของ
คันนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ร้านหนึ่งแสนบาทนะครับ
ทำอะไร กิโล
รวมอะไรแต่งแล้วนะครับ
ไอ้ที่เท่าเดิมใช่ไหมเราก็วิ่ง
ซื้อสด
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ร้อยหรอ
สวยจริงๆนะครับ
กิโลจริงเปล่า
ไทยระแนง สามชั้น ไม่พอกับเสริมอีกหนึ่งชั้นครับ เสริมเองอีกหนึ่งชั้น ไปดูไฟกันครับ ดูสเต็ปไฟซิ่งครับ อืม
ก๊อฟเจ้าต้องจัดจังซี่เลย
หลายสีในหลอดเดียวนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนยางโยม
เอาสองลูกเลยบ่
กระทะกระทะแล้วเรากระทะแล้ว
ฮะพี่แดง แดงเอาสองลูกเลยบ่
ก่อนเขาจะประสบความสำเร็จเขาต้อง
ไฟห้าชั้น
โปแต่ตะกระโปงชิม
ราคาหกหมื่นห้าครับ ช่างบอมสายลำ เบอร์โทรนะสนใจติด เอ้ย ไม่มีเบอร์โทร
แต่งไทยแต่งไทยบอกให้พ่อติดจังซี่เด้อไป
ให้ห่างๆนะครับ
บนเอาไปยูทูบไว้ใน
เล่นได้หลายสีนะครับ
อ่ามึงกดเอาโทรศัพท์ติด อ่าแล้วไปกดตรงไหนครับ
ปรับสเต็ปจากมือถือเลยนะครับ
จักระบบ
ปรับได้หลายสเต็ปนะครับ
ไปเที่ยงวัน
ปรับไฟ จากบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ
จ่าเดี๋ยวมันนิ่งน้อยไง กี่ทนร้อน
กับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เช็คครับ